สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ สวัสดีกันทั้งวันเลยตั้งแต่เช้ายันบ่าย ตอนนี้ก็มาที่วัดโพศพนะเจ้าค่ะ นี่เลย กรรณิกาจะชอบเที่ยวแบบนี้แหละค่ะ แล้วบางทีเขามีงานกรรณิกาก็ไปทำบุญฝังลูกนิมิตเลยนะคะ แต่ไม่ฝังกรรณิกานะคะ นี่เลยนี่เลย แต่ที่ชอบมาแบบนี้ก็มีของขาย มากมายต่างๆนานา เมื่อตอนนั้นกรรณิกาไปวัดสมานครั้งหนึ่งที่นั่นก็สวยมากเลยนะคะ แต่มันหลายที่อะเนาะจะไปทันไหมเนาะบางทีอะ เหนื่อยค่ะแล้วรถลาเขาก็ต้องทำงานทำการกันเนาะ แล้วไปทีคนก็โอ้ย <laughs> รถโหลดรถโหลด นี่เลยค่ะชอบมาแบบนี้เลยนะคะทำบุญด้วยตามศรัทธา ตามกำลังที่เรามีไม่ฝืนค่ะ
สัพพสังฆานุภาเวนะ
แบบนี้เลยแล้วก็มาทำบุญสังฆทาน
พุทธ รัตนังธัมมะรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราเสติสหสัทธัมมสังฆานุภาเวนะติปัจจยานุภาเวนะทินัสสาวกานุภาเวนะ
แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ก็มาชอบบริจาคอย่างนี้ไม่จำเป็นว่าเท่าไหร่อยู่ที่ใจเราเนาะ
สัพเพ สัพเพเต
นี่เลย5 บาทบาทหนึ่ง10 บาทตามนั้นเลยค่ะ
อันตรายสัพเพเต อุปัฏฐวะสัพเพเต
ไม่จำเป็นต้องทำเยอะแยะทำด้วยใจไม่ใช่มีเราคนเดียว
บุญนิมิตตสัพเพเตอัปปมังค
กรรณิกาเรื่องกินเป็นใหญ่ค่ะทำบุญก็ใช่
รา วินาสันตุอายุวัฏ
กรรณิกาเกิดวันจันทร์นะคะ
โกธนะ วัฏโกเตติวัฏโก
แต่ที่ ประเทศญี่ปุ่น
ยะ
กรรณิกามีแล้วค่ะปางห้ามญาติ
ภะ วัฏโก
ตอนเนี้ยห้ามมาเยี่ยมกรรณิกานะ กรรณิกาชีวิตดีดี มาก็มาทำบุญลงศพบ้างทำสังฆทานแล้วแต่ไปวัดแล้วก็ไปเดิน ดู ตามร้านอาหารขายของทานของอะไรแบบนี้แล้วก็
แล้วถอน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 แล้ว
ค่ะเข้านี้ก็ได้
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเข้านี้ก็ได้
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวก็
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เข้าผิดทางค่ะเขาก็ใจดี <laughs> นี่แหละค่ะสงสารในตัวน้อย
ต่อคิวถ่ายสังฆทานเนี่ย น้ำมันถ่ายสังฆทาน
ฮะเอาผ้าสิคะ
เดือนเดียวนะเนี่ยเที่ยวเก่งเหลือเกิน
เปิดยังไงเปิดทิ้งเด็กนี่มัน
ซื้อถังสังฆทานยังถังเดียวทำด้วยกันก็ได้ไม่ใช่เหรอถังเดียว
เออ
ใครซื้อยัง
สัมมานุภาเวนะ มา
ให้เขาเดินทำบุญแล้ว
ตั้งใจสมเด็จเขา
เออ
อะไรนะ
จากธรรม
เห็นพี่
เราไปลงก่อนนะ
จากการ
นี่ไงคุกกิ๊กเนี่ย
จากเทวตาจากพระ
สังฆทานเอาพิงอ่ะจัดการให้ยังเอาหรือเราทำเรื่องโทรศัพท์อ่ะ
ใส่ร้อยเดียวพอ
ฮะ
ใส่ร้อยเดียวพอ
อ๋อเหรอ
ใส่ร้อยเดียวพอ
กราบพระพร้อมกันนะครับ
เพราะที่มันทำวน
อรหังสัมมาสัมพุท
อ๋อวนอ๋อ
ร้อยเดียวพอ
โธภควาพุทธังภ
อ๋อ
เรา
ควันตัง
ที่นี่เขาทำบุญ
วนข้างบน
เทม
เราแต่ว่าใจเราตั้งข้างบน
สวากขาโตภควตาธัมโม
โอเคโอเค รวมกันหมดเลย
ธัมมังนัมสสา
ใส่ซองใส่ซองเนี่ย
เนี่ยอย่าง
สุ
ไม่
เดี๋ยวหา
ปฏิปัน
หยิบมา
ซองมาเอาพิงเอา
โนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
เดี๋ยวใส่เขียนซอง ครอบครัว เนี่ยเรามาทำบุญทำด้วยใจ
พิธีของต้นไม้อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วเขาวนทำนะคะที่นี่เขาดีอย่างเขาไม่เรียกร้องอะไร อย่างกานิกามาน่ะสมมติกานิกา มีสตังค์ก็พอสมควร แต่ว่าทำ100ก็นั่งใส่อธิษฐาน
นั่งข้างบ้านมาเลย
นั่งทั้งบ้าน <laughs> แล้วก็เห็นใส่ซองแล้วก็
เขียนชื่อคนที่ตายบ้านเรา
เอาไม่ต้องชื่อนั่งเอาชื่อนั่ง
เอาเลย
พ่อพี่หมู
เออเอาคนที่ตายอ่ะพ่อปู่
ปูไงปู หมู
นายประมวล
เอาด้วยปูด้วย
พี่กดน้ำด้วยนะคะ
ครับ
เอามาชุดหนึ่งก็ได้
เอาชื่ออะไรอยู่ไหม
ชุดเดียวก็ได้ไม่เป็นไร เขาใจดีมากบริการดีด้วยว่า เออเขาไม่ว่าเลือกอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ เราก็ นั่งก่อนนั่งอยู่ข้างหลังนะ นั่งหลังดังปังปัง
เออนะ
ลากโต๊ะตรงนั้นมาก็ได้สองตัว
นายประมวล
เนี่ย
นายประมวลเหรอ
นายประมวลเปี่ยมสิริ เนี่ยแหละค่ะก็มาทำแบบนี้เลยนะคะ ซองเราก็ใส่ตามศรัทธาค่ะ วันหนึ่งมีคนวนไม่รู้เป็นกี่ร้อยรอบ
แล้วก็ใครย่า นาง
นางประภารัตน์เปี่ยมสิริ
แล้วก็ชื่อลุงหมูชื่ออะไรอ่ะเรื่องงอ
ท่านที่ยังไม่พร้อมก็รอรอบต่อไปได้นะครับ สำหรับท่านที่พร้อมก็พนมมือขึ้นนะครับ
เขียนชื่อ
สุรินทร์ปะ
ตั้งใจกล่าวคำถวายพร้อมกันนะครับ
นายสุรินทร์เปี่ยมสิริแค่นี้ แล้วก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วก็ใครอีก
แล้วก็ไง
นะโมตัส
เยจะ
เยจ้าอันนั้น
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นางซ่อนกลิ่นมาชัยเวช
อิมังพันเต
นามสกุลอะไรนะ มาชัยเวช
พุทธารูปัง
มาเช
ติจีวราน
มา
มออา
สระไอ
ิ
มา
มามาสระอา
สังฆทานานิ
ชัย
สัปริวาราน
สระไอ ชอิช้างไม่โท
ภิกขุสังฆัสสะ
เวทมนต์อ่ะ
เอ๋เหรอ
โอโนชยามะ
นี่ก็ได้เวทมนต์ทหารยอยักษ์กรันอ่ะชอช้าง
สาธุโน
ก็
ไม่ใช่
พันเต
พรพันกาโตะ
ภิกขุสังโฆ
นางเหรอ
อิมัง
พร
พุทธรูปัง
ฟัน นอหนู
ติจีวราน
พอรอนอเนิน
สังฆทานาน
เขียนิชื่อคนที่
สปริวาราน
จากเราไปิแล้วหรือไม่จาก
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย